วันนี้จะได้น้อมนำอาธรรมะเรื่องปีติสัมโพชงมาบรรยายประกอบการปฏิบัติของท่านทั้งหลายสืไปปีติสัมโพชงแปลว่าองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตัดจรู้คือปีติคือหมายความว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมของเราทั้งหลายนั้นหาว่าขาดปีติเสียอ,อย่างเดียวหรือว่าเวลาประพฤติปฏิบัติ ปีติไม่เกิดขึ้นในขันธสั้นดานของเราก็ไม่สามารถที่จะได้บรรลุอริยมรรคผลคือปีตินี้เป็นอาหารของใจสำหรับร่างกายนั้นมีกับวะลิงกัลหานอาหารคือคำข้าวเป็นเครื่องปรนเปือให้ดำรงอยู่ได้แต่สำหรับจิตใจของเรานั้นมีปีติธรรมเป็นอาหารเมื่อใดใจของเราเกิดปีติหรือได้ปีติเป็นอาหารแล้ว การประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะเดินไปตามแนวทางของอริยมรรคมีองค์แปดประการจนถึงจุดหมายปลายทางคืออริยมรรคผลเรื่องปีตนี้ถ้าพูดให้เข้าใจง,ง่ายๆก็เรียกว่าเป็นอาการของจิตคือจิตแสดงอาการขึ้นมาคือเวลาประพฤติปฏิบัติธรรมไปเมื่อจิตใจของเราสงบ ไม่มีโลภะโทสะโมหะเข้ามาครอบงำหรือในขณะนั้นนิวรณ์ทำทั้งห้าประการไม่ครอบงำจิตใจของเราได้จิตใจของเราก็เป็นอิสระเมื่อจิตใจของเราเป็นอิสระแล้วก็แสดงอาการออกมาอาการที่จิตแสดงออกมานี้เรียกว่าปีติปีติแปลว่าความเอ,อิบอิม่มหรือว่าแปลว่าความอิ่มใจหรือแปลว่าความปราโมด หรือแปลว่าความตื่นตันใจแต่ได้หลายอย่างปีตินั้นมีอยห้าประการคือหนึ่งขุตกาปีติปีติอย่างน้อยมีลักษณะดังนี้คือหนึ่งในขณะที่เราปฏิบัติพระกรรมฐานนั่งกำหนดบทพระกรรมฐานอยู่นั่นจะมีสีขาวปรากฏเหมือนกันกับปุยนุ่นเหมือนกันกันกบสำลี บางทีค่าๆ่าจจะมองเห็นแสงอะไรมองเห็นสิ่งโน้นสิ่งนี้ขึ้นมาแต่กายังมองไม่เห็นสองบางทีก็มีอาการเยือกเย็นทั่วสาลพางกายบางทีก็ทำให้เกิดขนลุกบางครั้งก็ทำให้เกิดอาการมึนตึงหนักๆตามร่างกายบางทีก็ทำให้น้ำตาไหลบางทีก็ทำให้เกิดหน้งหัวคองสยองก้าว บางทีก็มีอาการตัวซาตัวพองขึ้นคา้คาๆกับเราจะเป็นโรคเน็บซาบางครั้งปรากฏตัวของเราพองขึ้นพองขึ้นแล้วโตขึ้นโตขึ้น,นจนเต็มกุติโภมีแต่บางทีก็ปรากฏตัวของเราเนี้ยเล็เข้าไปเล็กเข้าไปเท่ากับเด็กน้อยโภมีบางทีก็ปรากฏว่าแขยนยาวขายาวฟันยาวออกไปอันนี้เป็นลักษณะของกุตธธกาปีติ สองคณิกาปีติปีติชั่วขณะมีดังนี้คือหนึ่งจะมีสีแดงๆดงด่างๆปรากฏเฉพาะหน้าคล้ายกับจีวรของพระพิสุสามเณมน,นบ้างคล้ายกับพระอาทิตย์แรกอุทัยบ้างสองบางครั้งจะเกิดในจกักรวาลเหมือนกันกับสายฟ้าแรกหรือเหมือนกันกับตีเหล็กไฟสาม บางทีจะมีอาการแสบทั่วกายบางทีก็ทำให้กายแข็งคือร่างกายของเราแข็งคล้ายๆกับเป็นโรคไขข้เจ็บเกิดขึ้นมาเวลาจะก้มจะเงยนี้ไม่สะดวกสี่บางครั้งเป็นหนังงแมลงเม่าหรือมแมลงค่อมทองจับแล้วไต่ตามตนตามตัวของเราข้อที่ห้าบางครั้งร้อนตามตัวบางทีฝนตกพรำๆอยู่ แต่ก็เรารู้สึกว่ามันร้อนผิดปกติบางครั้งว่าใจสันส่นๆไ,ไหวๆคล้ายๆกับคนเป็นโรคหัวใจอ่อนบางครั้งก็ทําให้เกิดขนลุกขนสั่นบ่อยๆแต่ไม่มากนักบางครั้งก็มีอาการคันยึบยิบคล้ายกับไรไต่ตามหน้าตามตัวเราลูบข้างซ้ายไตมาข้างขวาเราลูบข้างขวาไตมาข้างซ้าย บางทีคล้ายๆกับจะไต่ไปเข้าตาหรือเข้าหูของเราก็มีบางทีก็ไต่ขึ้นไปบนศีรษะของเราก็มีสิบบางครั้งเป็นด่งปลาตอดเป็นด่งเส้นเอ็นซักือมีอาการกระตุกตามร่างกายบางครั้งมีอาการคล้ายๆกับน้ําร้อนที่กําลังเดือดพ่านบางครั้งเหมือนกันกับปลาปุดขึ้นเมื่อเวลาเราโยนเศษอาหารลงไปในน้ําอันนี้เป็นลักษณะของขณิกาปีติ สามอุเพงคาปีติปีติโลดผลมีลักษณะดังนี้คือหนึ่งกายสูงขึ้นตัวเบาตัวลอยคือในขณะที่เรานั่งอยงู่นั้นบางทีปรากฏกายของเรามันสูงขึ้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 นจนเพียงต้นไม้กวมีจนครึ่งฟ้ากว่ามีบางทีตัวของเราในเบาผิดปกติบางทีเบาจนพ้นพื้นขึ้นไปคืบหนึ่งบ้างศอกหนึ่งบ้าง บางครั้งก็ลอยขึ้นไปค้างอยู่บนคือเรือนบ้างวันคาคบต้นไม้บ้างอันนี้เป็นตัวอย่างเห็นมาหลายๆแต่ปีนี้ไม่ค่อยเห็นบางปีแล้วนั่งอยู่ตามบริเวณลานวัดนั่งไปนั่งไปตัวเบาลอยวักไปอยู่บนกุฏิของเราก็มีโยมชาวบ้านประพฤติปฏิบัตินั่งอยู่บนเรือนบางทีก็ลอยขึ้นไปค้างอยู่บนคือเรือนก็มีเมื่อ จิตใจแรงแล้วมันทําให้เกิดอาการเบาอาการลอยเกินไปได้สองบางครั้งลงท้องท้องเดินเป็นบิดสามมีอาการสประโกไปมาข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างสี่บางค้างคล้ายกับคนมาผักข้างหลังหน้าขมําลงไปข้างหน้าบ็มีบางทีคล้ายกับคนมาผักข้างหน้าผงาไปข้างหลังก็มีห้าบางทีคล้ายกับคนมาจับศีรษะของเรามุนไปหมุนมาคล้ายกับคอของเราไม่มีกระดูก ข้อที่หกบางครัง้งมีอาการปากงับงับบ้างอ้าปากบ้างหุบปากบ้างเคี้ยวปากบ้างเวลาเรานั่งกรรมาฐานอยู่นั่นข้อที่เจ็ดบางทีก็มีอาการตัวไหวโยกโครงโอนไปเอ็นมาดูดลมพัดต้นไม่ข้อที่แปดบางครัง้งกายหกเขมรถลําไปคือเดินจงกรมไม่ตรงเวลาเดินไปเดินไปมีอาการหกเขมรถลําไปเทถลาไปก็มี ข้อที่เก้าบางทีกายกระโดดขึ้นปิวไปเหมือนจะหอได้ก็่ามีข้อที่สิบกายกระดุกกระดิกยกแขยนยกเท้าข้อที่สิบเอ็ดบางทีกายเงื้อมไปข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างข้างซ้ายบ้างข้างขวาบ้างสิบสองบางครั้งปรากฏเห็นสีคล้ายๆกับเป็นสีไข่มุกสีขีรุมสีนุน่นสิบสามบางทีปรากฏว่าทัวของเราในหอก หรือไหลไปค้างอยู่ตามยอดเจดีย์บ้างตามโบสถ์ตามวิหารตามยอดไม้บ้างสิบสี่บางทีมือของเราวางอยู่ในท่าหงายคล้ายกับมีคนมาจับให้คว่ำลงไปหรือบางทีมือของเราวางอยู่ในท่าคว่ำคล้ายคล้ายกับมีคนมาจับให้หงายขึ้นบางทีเรานั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกคล้ายกับนั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันตกบางทีเรานั่งหันหน้าไปทางทิศใต้คล้ายกับนั่งหันหน้าไปทางทิศเหนือเป็นต้นสิบห้า เวลาเรานั่งอยู่ตรงๆจะรู้สึกว่ามีอาการโอนไปเอ็นมาคล้ายกับว่าเรานั่งไม่ตรงแต่เราลืมตาดูตัวของเราก็ยังนั่งตรงๆอยู่ตามเดิมคือเวลานั่งอยู่มันคล้ายๆว่าตัวของเรามันโอนไปเอ็นมาเหมือนกันกับตนอ้อที่รู้ไปตามลมจะนั้น้าภรณาปีติปีติทราบซรานมีลักษณะดังนี้หนึ่งมีอาการแผ่า่านเยือกเย็นไปทั่วสันลพางกาย ข้อที่สองมีอาการสงบเป็นพักๆคล้ายๆกับเข้าสมาธิไปเป็นพักๆข้อที่สามบางทีมีอาการคันยุบๆตามตัวข้อที่สี่มีอาการซึมๆไม่อยากลืมตานั่งซึมๆอยู่เวลาเดินก็เดินซึมๆอยู่ตลอดเวลาไม่อยากพูดยาปราศัยกับใครๆข้อที่ห้าไม่อยากเคลื่อนไหวร่างกาย อยากนั่งอยู่อย่างนั้นตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืนไม่อยากรกระดุกกระดิกไม่อยากเคลื่อนไหวร่างกายไม่อยากมองซ้ายแลลวขัวข้อที่หกบางครั้งมีอาการสู้ซาจากปลายเท่าถึงศีรษะบางครั้งมีอาการสู้ซาจากศีรษะถึงปลายเท่าบางคนบางท่านพูดมีจิตใจอ่อนคิดว่ามีผุดผีปีศาจมาสิงก็มีมาเข้าสงก็มีข้อที่เจ็ด บางครั้งกายเย็นดุดอาบน้ําหรือดุดถูกน้ําแข็งหรือดูดอยู่ในห้องเย็นแปดมีอาการยิบยิบเยบแยบ,ยบเหมือนกับไรไตหน้าข้อที่เก้าบางทีปรากฏเห็นมีสีต่างๆเส้นสีคามสีเขียวไปตองอ่อนสีแก้วมรกตสิบทำให้พเพลิดเพลินไม่อยากรกระดุกกระดิกสิบเอ็ดแม้เปลือกตาที่ปิดอยู่ก็ไม่จะเปิดขึ้นเลยอันนี้เป็นปีติสำพดท,ทรง ซึ่งจะเกิดขึ้นแก่ท่านนักปฏิบัติธรรมในเวลาปฏิบัติแต่ปีติทั้งห้าประการดังกล่าวมาแล้วนี้บางท่านก็เกิดครบหมดทุกอย่างบางท่านก็เกิดเพียงสองสามอย่างเท่านั้นแต่จะเกิดเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ใช้ได้หาว่าปีติดังกล่าวมาแล้วอย่างไรอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็แสดงว่ามีปีติเกิดขึ้นในจิตในใจแล้วหรือว่าใจของเรามีปีติเป็นหานแล้ว เมื่อมีปีติเป็นอาหารแล้วเป็นเสบียงแล้วก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติพระกรมฐานให้บรรลุถึงจุดหมายปลายทางได้ปีตินี้มีความอิ่มใจมีความชื่นชมยินดีเป็นลักษณะมีความอิ่มกายอิ่มใจทราบซ่านไปทั่วกายเป็นจิตมีการฟูกายฟูใจเป็นผลปรากฏมีนามขันทั้งสามคือเวทนาสัญญาวิญญาณเป็นเหตุใกล้ชิด ปีตีนี้หากว่ายังไม่เกิดก็จําเป็นที่ท่านนักปฏิบัติธรรมจะต้องทําให้เกิดคือหมายก็ว่าถ้าไม่เกิดปีติการปฏิบัติคงไม่ได้ผลเห็นนั้นหากว่าปีตีนี้ยังไม่เกิดเราก็ต้องทําให้เกิดถ้าเกิดแล้วเราก็จําเป็นที่จะต้องรักษาไว้ให้คงอยู่ให้ดํารงอยู่เผื่อว่าจะเป็นแรงสนับสนุนให้การประพฤติปฏิบัติของเราได้ผลเร็ว ปีตินีอุปมาอย่างหนึ่งก็อุปมาเหมือนกันกับเสบียงเดินทางตามธรรมดาคนที่จะเดินทางนั้นต้องมีเสบียงนว่ามีสะตุ้มสตางสําหรับซื้อเอาปลาอาหารบ้างหรือบางทีก็ต้องมีเก็บข้าวมีห่อข้าวไรซาวภาคอีสานของเราต้องติดตัวไปด้วยจึงจะเดินทางได้หรือว่าเราจะไปต่างประเทศอย่างนี้ก็ต้องมีเสบียงมีสะตุ้มสตางสําหรับเดินทางสําหรับข่าพาหนะจึงจะเดินทางได้ ข้อนี้สันใดผู้ที่จะเดินทางไปสู่อมตะมหานรุพานก็ต้องมีปีติเป็นอาหารมีปีติเป็นสเสบียงเหมือนกันจึงจะเดินทางไปได้ถ้าว่าขาดปีติเสียอ,อย่างเดียวเท่านั้นก็ไม่สามารถที่จะเดินทางสู่อมตะมหานิพภานได้ปีติจะเกิดได้นั้นด้วยอุบายสิบสองประการข้อที่หนึ่งทำด้วยอุบายวิธีคือเอาใจใส่ถึงที่เกิดที่ดับของลูปของนาม ตลอดถึงพระไตรลักษมรรณ์พนิพานคือหมายามว่าเวลาเรากําหนดอาการพองอาการยบนี้ก็เอาสติปักลงไปตั้งแต่ต้นพองกลางพองสุดพองต้นยบกลางยบสุดยบเวลาเดินยังคงกมเหมือนกันเอาสติปักลงไปตั้งแต่เริ่มยกตลอดถึงเหยียบลงนอกจากนี้เอาสติไปพิจารณาถึงพระไตรลักษณ์เอนิจังทุกขังนาตาตลอดถึงมาพิจารณาถึงอนิสงส์ของการบรรลุอริยมรรคอริยผล พิจารณาถึงอนิสงค์ของพระนิพพานเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะทันปัจจุบันรูปนามเห็นพระไตรลักษณ์เกิดนิจังทุกขังหน้าตาเราเนื่องถึงอนิสงค์ของการบรรลุมรรคผลพระนิพพานแล้วก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีต,ติขึ้นมาข้อที่สองทำคมเพียรให้มากๆคือหมายความว่าพยายามเจริญพระกรรมฐานบ่อยๆอย่ยาได้ขาดอย่าได้หยุดพยายามทำสติสัมปชัญญะให้ทันปัจจุบันจนเห็นรูปเห็นนามเห็นพระไตรลักษณ์ ข้อที่สามพยายามระลึกถึงผลของพระพุทธเจ้าเนืองๆว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ท่านเป็นผู้มีพระคุณอันเหลือล้นพ้นประมาณเหลือที่จะนับจะประมาณไม่ได้หรือเราจะนึกว่าพระพุทธองค์นั้นพระองค์ท่านเป็นผู้ประกอบไปด้วยพระปัญญาปีชาสระดสามารถจดสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาด้วยพระองค์เองสามารถรู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรมด้วยพระองค์เองไม่มีใครเป็นครูเป็นอาจารย์ เป็นสยมภูผู้รู้เองในทางสัสรุพระองค์ท่านเป็นผู้มีพระบวรขันธสันดานบริสุทธิ์สะอาดหมดจดปองใสจากสังกเกตธรรมทั้งหลายทั้งปวงสเมในพระสมมาสมพุทธเจ้าพระองค์ท่านเป็นผู้เปรียมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณทรงเอ็นดูปราณีสัตว์ทั้งหลายซึ่งเราร้อนอยู่ในเพลิงกิเลสและกองทุกข์จึงได้นำาธรรมะที่พระองค์ทรงตัสรู้แล้ว มาแนะนําพร่ำสอนเวเนยกตทั้งหลายให้รู้ตามเห็นตามได้เมื่อเราะเลิกถึงคุณของพระพุทธเจ้าดังกล่าวมาแล้วนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดรีดีได้ข้อที่สี่พยายามละเลิกถึงคุณของพระธรรมเนืองๆนืองคือหมายก็าว่าให้เราละเลิกถึงคุณของพระธรรมว่าพระธรรมนี้เป็นสภาวะธรรมที่ดีสามารถทรงผู้ปฏิบัติไว้หรือว่ารักษาผู้ปฏิบัติไว้ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ในพบนี้ฉาตินี้ผู้ประพฤติธปฏิบัติธรรมย่อมจะไม่มีโทษมีเวรมีภัยอยู่ที่ไหนก็มีความพลื่มปีติมีความสุขใจอยตลอดเวลาเพราะพระธรรมรักษาไว้ไม่ตกไปในที่สั่วไม่ต้องถูกปรับไหมใส่โทษจองจําพันธนาคารติดคุกติตตารางหรือถูกประหารชีวิตตายแล้วพระธรรมยังรักษาเราไว้ไม่ให้ไปตกอวายภูมิคือนรกเปรตอุรกายศเดริจสาร พระธรรมจะรักษาเราไว้และพยายามเป็นแรงกระตุ้นให้เราได้บรรลุมนุษย์สมบัติสวรรคสมบัติประมสมบัตินิพานสมบัติเมื mm. ่อเราละเลิกถึงคุณของพระธรรมอยู่อย่างนี้เนืองๆ mm. ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้ข้อที่ห้าพยายามละเลิกถึงคุณของพระสงฆ์เนืองๆการละเลิกถึงคุณของพระสงฆ์นั้นเราจะละเลิกตามที่เราสวดกันทุกวันทุกวันนี้ตามบทสังก็คนก้าก็ได้ หรือเราจะระลึกโดยย่อก็ได้ว่าพระสงฆ์นี้ท่านเป็นผู้มีคุณูปการะคุณมากพระศาสนาจเจริญรุ่งเรือง,งถาวรมาจนถึงบัดนี้ก็อาศัยพระสงฆ์ในจันลงพระพุทธศาสนาโดยการศึกษาเรียนแล้วก็ช่วยกันเผยแผ่ธรรมะอันเป็นคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสมัมมาสัมพุทธเจ้าพระศาสนาจึงจเจริญมาถึงบัดนี้แม้ว่าพระศาสนาจะล่วงเลยมาถึงสองพกว่าปี แต่ธรรมะอันเป็นคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังสมบูรณ์อยู่ทุกประการอันนี้ก็เพราะุณของพระสงฆ์แท้ๆเมื่อเราระลึกอยู่อย่างนี้เนืองๆก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้ข้อที่หกพยายามระลึกถึงศีลที่ตนรักษาไว้แล้วเนืองๆเสร็จเราระลึกว่าเรานี้เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์แม้ถตอว่าเราได้เิดพลาดไปบ้างเป็นบางครั้งบางครากวาาก็ เราก็ได้ปรงอาบัตหรือได้ประพฤติพุทธานะวิธีเป็นโชคดีของเราแล้วน้อที่ได้ประพฤติปฏิบัติเช่นนี้จะทําให้ศีลของเราบริสุทธิ์ดีก็จะได้เกิดปีติธรรมขึ้นมาเพราะปิเจตดพยายามและลึกถึงทานที่ตนได้บริจาคแล้วเนืองๆว่าเรานี้เกิดมาเป็นผู้มีโชคดีแล้วที่ได้บริจาคทานเพราะการทําบุญทาทานนี้ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยสมานมิมตรไมตรีระหว่างกันไว้ได้ อยู่ในโลกนี้ก็ไม่ว่าเว่มีมิตรมีสหายมีปกพ้องมากมีผู้รักใคร่มีผู้นับถือมีผู้เอ็นดูไปที่ไหนก็มีผู้พบหาสมาคมยกจ่องสรรเสริญเกียรติคุณอันดีงามก็ย่อมพุ่งขจรไปหรือว่าเราตายแล้วไปเกิดในพบใหม่ชาติใหม่เราจะเป็นคนร่ำรวยมั่งมีสีสุขเกียรตภูณสมบูรณ์ไป้วยทรัพย์สมบัตินาประการอะไรทํานองนี้เมื่อเรานึกถึงฐานที่ เราได้บริจาคแล้วเนืองๆก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้ข้อที่แปดพยายามและเลึกถึงธรรมที่ทําบุคคลให้เป็นเทวดาเนืองๆเท่วนั้นแะเลึกถึงธรรมที่ทําให้คนเป็นเทวดาก็คือหนึ่งมีศรัทธาสองมีศีลสามสุดตะคือการสดับาับฟังมากสี่จาคะคือการเสียสละให้ปันสิ่งของของตนแก่บุคคลที่ควรให้ปัน ข้อที่ห้าปัญญาคือความรอบรู้ในกองทั้งขานทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระเมื่อเราพิจารณาอย่างนี้เราก็จะได้รู้ทันทีว่าเอเหล่านี้ก็มีศรัทธาเหมือนกันมีศีลเหมือนกันมีสุตตะเหมือนกันมีจาคะเหมือนกันมีปัญญาเหมือนกันเมื่อเรามีศรัทธามีศีลมีสุตตะมีจาคะมีปัญญาอยู่ในโลกนี้ก็เท่ากับว่าเราได้เป็นเทวดาแล้วหาว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมะของเราไม่ได้ฌานไม่ได้สมาบัติ ไม่ได้บรรลุอริมรรคผลเราก็ต้องไปเกิดในเทวโลกในฉาก,กามาวาจรสวรรค์เป็นเทวดาเพราะว่าเรามีคุณธรรมที่ทําให้เป็นเทวดาเมื่อเราะเลิอกอยู่อย่างนี้เนืองๆก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้ข้อที่เก้าพยายามละเลิกถึงคุณของพระนิพพานอันเป็นที่ดับกิเลสเละกกองทุกเนืองๆคือเรานึกถึงคุณของพระนิพพานเช่นว่าเราจะนึกว่าเอ๊ะพระนิพพานนี่ท่านกล่าวว่าเป็นเอกันวังมรุมสุ ถ้าถึงนิพพานแล้วก็พ้นจากชาติทุกชาราทุกพยาธิทุกข์มรณะทุกข์ไม่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในมหานพคทรงสารอีกต่อไปเป็นอมตะสุขเป็นสุขตลอดกาลเป็นสุขที่ไม่ตายเมื่อเรานึกแล้นึกถึงคนของพระนิพพานอย่างนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติขึ้นมาได้สิบเว้นบุคคลที่ไม่เลื่อมใสในคนพระตนะไตย้อที่สิบเอ็ดคบหาสมาคม กับบคุคคลที่มีความเลื่อมใสในพระตนะไตยสิบสองพิจารณาพระสูตรอันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความเลื่อมใสเส่นพระสูตรใดที่เราได้ฟังได้ศึกษามาได้ศึกษาเราเรียนมาเราก็นึกถึงพระสูตรนั้นๆเส่นม,มุติว่าเรานึกถึงเรื่องสังกิจจาสามมาเนียนี่ว่าสังกิจจาสามมเนีเขาได้สําเร็จเป็นพระหันตั้งแต่น้องตั้งแต่ยังเป็นเด็กเป็นเล็อกอยู่ เมื่อบัณฑิตสามนเนรอายุเจ็ดปีตอนนั้นเขาได้บรรลุเป็นพระหันบอกเพราะเขาได้สั่งสมบรมบุนกุศลไม่มากเราละเลิกถึงพระสูตรใดพระสูตรหนึ่งเมื่อละเลิกไปละเลิกไปก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีตีได้หรือมิฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะละเลิกได้ดังกล่าวมาแล้วนี่เราจะหวนมาละเลิกในระหว่างตัวเรากับครูบาอาจารย์ก็ได้เสร็จเราจะเลิกถึงคณครองครูบาอา,าจารย์ว่าเออครูบาอาจารย์นี่ท่านเป็นผู้มีเมตตาธรรม มีมุ่งความสุขความเจริญเก่ลูกศิษย์ลูกหาจริงๆมุ่งประโยชน์สุขเก่ลูกศิลย์ลูกหาจริงๆถ้าเราเห็นคุณงามความดีของครูบาอาจารย์อย่างไรอย่างหนึ่งแล้วก็น้อมมาเนกถึงก็จะเป็นเหตุเป็นปจัจจัยให้เกิดปีติได้หรือมิฉะนั้นก็นึกถึงคุณของมิดามารดาหรือเพื่อนสถาธรรม,มิกที่ได้ชักชวนตนเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมว่าถาว่าเราไม่ได้มิดามารดาหรือไม่ได ญากจะเนทมิตรสหายหรือเพื่อนสหธรรมิกแนะนํามาประพฤติปฏิบัติเราคงไม่ได้ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้เรานึกไปนึกไปก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้หรือมิฉะนั้นเราก็นึกย้อนเข้ามาหาตัวของเราเองว่าเรานี่เป็นผู้มีโชคดีแล้วเนาะได้เกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนายังมีโอกาสได้มาบวชในพุทธศาสนาบวชแล้วยังมีโอกาสได้ศึกษาเราเรียนได้ประพฤติพระวิปัสสนากรรมฐาน ถือว่าเป็นผู้มีบุนล้นฟ้าล้นดินจึงได้มาประพฤติปฏิบัติเช่นนี้เมื่อเราละลึกอยู่อย่างนี้ละลึกเรื่อยไปละลึกเรื่อยไปผลสุดท้ายก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้อันหนึง่งปีติจะเกิดจะต้องประพฤติปฏิบัติให้ถึงความบริสุทธิ์สี่ประการความบริสุทธิ์สี่ประการนั่นคือหนึ่งสำรวมอินทรสี่หก คือได้แก่การสำรวมตาสำรวมหูสำรวมจมูกสำรวมลิ้นสำรวมกายสำรวมใจคือหมายความว่าให้มีสติสัมปชัญญะระวังไว้ให้ดีเวลาตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นมลิ้มรสกายถูกต้องปุตตะพะใจรู้ธรรมารมระวังอย่าให้ความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาอุปาทานเข้าไปในจิตในใจของเราได้เมื่อเราระวังไว้อยู่อย่างนี้ตลอดเวลาใจของเราก็จะเป็นอิสระ เมื่อใ,ใจของเราเป็นอิสระใจของเราบริสุทธิ์สะอาดปรงใสพอสมควรแล้วก็จะเกิดปีติธรรมขึ้นมา 2. สองแสวงหาเลี้ยงทีพในทางที่ชอบด้วยศีลธรรมอันีงามของพระศาสนาและไม่ผิดกฎหมายของบ้านเมืองสามพิจารณาปัจจัยสี่เสีอยก่อนแล้วจึงค่อยบริโภคเสนว่าเราพิจารณาเครื่องนุ่งห่มพิจารณาอาหารพิจารณาที่อยู่ที่อาศัย พิจรารณายาสำหรับบำบัดโรคเสียก่อนแล้วจึงบริโภคจึงฉันจึงรับประทานข้อที่สี่แสดงอาบัติคือหมายความว่าเมื่อเห็นว่าเราขาดตกบกพร่องหรือว่าเพียงพ้่มไปอย่างไรอย่างหนึ่งเห็นว่ามันเป็นอาบัติเห็นว่าไม่บริสุทธิ์เท่าที่ควรก็พยายามปรุงอาบัตเสียหรือหาว่าเรามีโอกาสมีเวลาก็ประพฤติวุฒามนวิธีเหมือนนั้งท่านทั้งหลายประพฤติวุฒานวิธีอยู่ในขณะนี้ เมื่อใดเราตั้งอยู่ในองคุณธรรมทั้งสี่ประการอันเป็นเหตุให้เกิดความบริสุทธิ์แล้วก็ตั้งอยู่ในองคุณธรรมทั้งสิบสองประการดังกล่าวมาแล้วข้างต้นอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติธรรมขึ้นมาได้ปีตินั้นมีทั้งอย่างต่ำและอย่างกลางอย่างสูงปีติอย่างตา่ำเกิดขึ้นจากการนึกถึง คุณงามความดีของตนบ้างของผู้อื่นบ้างถึงทานที่ตนในบริจาคถึงสินที่ตนหลันรักษามาแล้วบ้างหรือว่าเกิดขึ้นเพราะการละเลึกถึงองค์ุณทั้งสิบสองประการหรือความบริสุทธิ์ทีประการนังกล่าวมาแล้วขังต้นแล้วก็เกิดปีตีขึ้นมาปีติเกิดเพราะเหตุทั้งสิบหกประการนังกล่าวมาแล้วขงังโตนนั้นเป็นปีตีอย่างต่ำสองปีตีอย่างกลาง เกิดขึ้นเพราะการเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานจนทั้งยานที่สามและยานที่สี่เกิเมื่อประพฤติปฏิบัติสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานถ้าปฏิบัติสมถกรรมฐานทั้งยานที่สามแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดปีติขึ้นมาได้ถ้าเราเจริญนิปปัสสนากรรมฐานทั้งยานที่สามที่สี่แล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติขึ้นมาได้ปีติยางสูงที่นี่ได้แ,แก่ปีติในสัโพดส่งดังกล่าวมาแล้วขังต้น ปีติในสัมโพทชงนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ผู้ปฏิบัตินั้นได้บรรลุอริยมรรยผลปีติสัมโพทชงนี้จะเกิดขึ้นเมื่อจิตของเราเข้าสู่มขวิถีคือจะเกิดขึ้นตั้งแต่ยานที่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าถึงสิบหกถ้าว่าปีติเกิดขึ้นในลำดับ ออของมรรคเวทีเริ่มตั้งแต่ยานที่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกนี้เป็นปีติสำพดชงเมื่อปีติสำพดชงเกิดขึ้นแล้วก็เป็นนั้นว่าท่านนักปฏิบัติธรรมได้บรรลุอริยมรรคผลอย่างน้อยที่สุดก็ขั้นปฐมมรรคเคยได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเหตุนั้นท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายหากว่าปีติดังบรรยายมานี้ยังไม่เกิดขึ้นในการพันานาก็พยายามให้เกิดเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็พยายามรักษาไว้ให้ดี อย่างหนึ่งสิ่งที่วรสองวันระว,วังเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็พยายามข่มไว้ด้วยบางทีมันเกิดขึ้นมารุนแรงเกินไปเช่นอาการสั่นอย่างนี้หรืออาการตื่นตันใจค enfin ล้ายๆกับน้ําตาจะไหลบางทีเรากําหนดไม่ทันมันก็เป็นเหตุเป็นปใจใัจจัยร้องให้ขึ้นมาก็มีคือความตื่นตันใจเกิดขึ้นมาอย่างหนักก็ร้องให้ขึ้นมาบางทีก็ทําให้เกิดการหัวเราะเดินจงกรมไปกับหัวเราะเหมือนกับคนเป็นบ้า พาอเหตุรจาจะหัวเราะพ่อจิตของเรามันเกิดปีติขึ้นมาบางทีก็มีอาการสั่นมีอาการไหวมีอาการโอนไปเอ็นมาอะไรจานองนี่ก็พยายามผมไว้เมื่อปีติยางตำ่ำยางกลางเกิดขึ้นมาแล้วเราต้องขม่มถ้ายังไม่เกิดก็ต้องทําให้เกิดแต่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วหากันรุนแรงเกินไปเราต้องข่มไว้ถ้าเราไม่ขม่มก็ไม่สามารถที่จะลุถึงปีติย่างสูง คอกอจิตก็ไม่สามารถที่จะเกิดปีติสัมโพธทรงขึ้นมาได้เมื่อเราสามารถข่มปีติอย่างต่าอย่างกลางได้แล้วก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ปีตินั้นละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปตามลําดับลําดับเมื่อปีติละเอียดถึงที่แล้วก็จะเป็นปีติสัมโพธทรงเข้าสู่มรรควิถีนาเนินไปสู่มรรควิถีแล้วก็บรรลุอานิมัคผล เอาละท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเท่าที่หลวงพ่อได้น้อมนำเอาธรรมะเรื่องปีติสัำพ陀ชงมาบรรยายโดยสังเกตป,ปัญหาก็เห็นว่าพอสมควรเจเวลาในท้ายที่สุดนี้ด้วยองาาพระปรามีธรรมขอให้ทุกท่านจงได้มีสติมีสัมปัญญะมีความเพียรมีสมาธิมีศรัทธามีปัญญาสมบูรณ์ได้บรรลุสมาธิสมา,สมาบัติวิชาปฏิสัมพิทาปัญญา อริยมรรเรียผลตามมุนวาสนาบารมีที่ตานทั้งหลายได้สั่งสมอบรมมาแล้วจงทุกทุกท่านเทิน